ปักได้เล่นดีกันกู โอ้ย พอเล่นปะเนี่ยมันไปไอ้ดุ้ย อุ้ยน่าเคยแล้วแหละพวกนี้เคยเล่นกูไม่เลยปักลองกันนะ ไปต่อกับมือกลองเองไปนะไอ้เบนจะมาอดจันปอ กูลองเปลือยาวว่าได้กูเอาได้อะเนาะ แต่แบบกูได้ขาตัวตายโอ่งหลายพวกเหลือนี่ก็ดี เอาอย่าจะวักมันนะเออตายโอ่งแล้ว เออเอาจันดีตรงเอามาเลย โอ้ยหยัดแมม ไม่ใช่จันพันนั่นจันแรงไงนะนี่เบน เอาตักต้องจับเต็ดเอาตักต้องจับเต็ดเอา กูกราบมึงเลยหยัดแมม ช่วยจัดนักดนตรีเอาไว้ปลอบๆดักที่นักดนตรีเอาถ้าใครอยากฟังดนตรีปลอบๆไอ้พวกนี้มันกี่บายอพี่น้องก็แจ้งตำมือดักตีก่อนเลยครับ เลิกว่าไปกันนั่นไป โรยยังอยู่จ้ำเปรตแล้ว เล่นไปตามพ่อแม่พี่น้องก็ยังให้กำลังใจเลยเอาในเรื่องนั่งเล่นในจบเรื่องบทรู้แต่คืนนี้ตาสมมติว่าใครเล่นดีคืนนี้กูเลี้ยงเซเว่นกันคืนนี้เอาจัดมาเลย ไอ้หมีเอา ยกขึ้นที่ไปนอนอยู่ทำไมอ่ะ ยกขึ้นสิ เป็นอะไร ป่าไม่ไหม อะไรพาไม่หมดหอบเลย ลมขึ้นแล้วกู บ้าอะไรเนี่ยนั่งนิ่งๆสิ คนสวยจ้ะ พี่ว่าถ้าเราคุยกันตรงนี้เนี่ยมันคงไม่เหมาะนะเราไปคุยกันหลังพุ่มไม้ตรงนั้นดีกว่า เอ้า ทำไมต้องไปคุยกันหลังพุ่มไม้ด้วยล่ะ คุยตรงนี้มันมีปัญหาอะไรคุยตรงนี้ก็ได้สิจ๊ะ เอ้า ก็มันได้เป็น ส่วนตัวสักหน่อยสิดูตรงนี้สิ พวกสัตว์ป่ามันเยอะ ว้า สัตว์ป่าแล้วก็นี่กูตกลง ไปคุยกันหลังนู้นเถอะนะ ฉันไม่ไปกับคุณเด็ดขาด ดูการกระทำกิริยามารยาทของคุณแล้วเนี่ยไม่น่าคบซะเลย โอ้โห เธอเป็นผู้หญิงคนแรกนะที่กล้าพูดกับฉันแบบนี้เนี่ย เธอเป็นผู้หญิงคนแรกจริงๆนะถ้าเธอแบบนี้ถ้าเธอปากดีแบบนี้จริงๆเนี่ยฉันจะฉุดเธอแน่ คุณจะฉุดฉัน ใช่ คุณลองฉุดฉันดูสิให้มันรู้ไปสิว่าฉันไม่กล้าตบคุณ ลอยแล้วลอยแล้ว